think i'd finally find the whole world in my mind you said i'm sorry baby i just สบายดีทุกคนมื้อนี้ข่อยได้มายืนอยู่แถวบริเวณซีแยกไฟแดงตลาดเซาบ่อนคิวรถเมีตลาดเซานี่เนาะในคลิปวิดีโอนี้เนาะแม่นข่อยจะพาทุกคนเนาะมาเบิ่งอีกงโครงการขนาดใหญ่เนาะที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนครหลวงแม่จ๋าเนาะนะีนะ่แหละเนาะ เป็นทั้งสูงการค้าและก็เป็นทั้งคอนโดมิเนียมเนาะระดับ5ดาวระดับไฮเอ็นด์พวกนด้เป็นโครงการที่มีซีวาเวียงจัง Life Center, นทะร์ไลฟ์เซ็นเตอร์เนาะเป็นโครงการขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนครหลวงจนันทร์ยู่เขตหนองจันทร์นี่เองเนาะว่าจะมีหุบทางลักษณะของโครงการเป็นแบบดยิ่งใหญ่เหลี่หรือโบ่เลยบริเวณอบหอบนี่มีภาพบรรยากาศเป็นแนวดเนาะเดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนเนาะไปเบ่งภาพบรรยากาศอยู่ใน บริเวณโครงการนี้น้ำกันเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะทางโครงการของเพิร์แมนกำลังล่งเนาะลิงที่จะเรื่องของการก่อสร้างเรื่องของการตกแต่งทางภายในและภายนอกเนาะนจุดบริเวณนี้เนาะก็คือจะเป็นคิวรถเมย์ของอตลาดเศร้านั่นเองเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะว่าเรื่องการระบาดของไวรัสโควิดที่มีอยู่ในประเทศลาวโดยนเฉพาะเขาหลงม่จฉาเนาะรถเมย์แมนเพิร์ได้ยุดในการแล่นนะครับโดยสารแล้วเนาะก็มีเพียงแต่ จอดเอาไว้อยู่ในคิวรถเมยนี่แหละเนาะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในช่วงตอนเช้า,าๆนิดหน่อยนึงเนาะจะเห็นว่านอะป้คนเพิ่นกาจะมาตลาดามาจับใจไซสอยซื้อเครื่องยูทีตลาดหนงจันทร์ทางด้านหลังเขตของโครงการนี้เนาะเขตของอโครงการนี้แหละแมนตั้งอยู่ทางด้านหน้าของตลาดนองจันทร์เนะาะเดี๋ยวค่อยจะพาทุกคน,นออกไปเบิ่ง ใกล้ๆเนาะของโครงการนี้ว่าจะยิ่งใหญ่สํมใดาเนาะตามที่เขาสังเกตเบิงนอมาฮอดปัจจุบันนี้นาบแตตหลายๆปีมาแล้วนาะในนคร่วหลวงวิจารม์ได้มีเรื่องของการก่สอสร้างโครงสั่งต่างๆเนาะาว่าจะเป็นเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อสันสีโครงการคอนโดต่างๆคน ศูนย์การค้าต่างๆเนาะจะเกิดขึ้นมาติดๆเนาะในนะครหลวงเวียงจันทร์รเนาะโดยเฉพาะก็จะแมนเป็นเรื่องทางรถไฟลาวจีนนี่เลยเนาะและเวียงจันทร์ไรเซ็นเตอร์นี่เนาะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการเนาะที่นอนอยู่ในบริเวณนี่อ้ आ, อมอยู่ในนะคะหรหลวงเวียงจันทร์นี่เนาะที่อยู่ใจกลางนะคะหรหลวงเวียงจันทร์เนาะอยู่ข้างๆเวียงจันทร์ไรเซ็นเตอร์นี่เนาะก็จะมีเวียงจันทร์เซ็นเตอร์ แล้วก็จะมีอ่าภาคซันเนาะเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่เนาะที่ตั้งอยู่ถนนคูเวียงนี่เองเนาะถือว่าโค้งกาศต่างๆนี่มนตั้งอยู่ในจุดนี้นี่เนาะจะเหยียดยาวไปตามเส้นทางคูเวียงเลยเนาะเดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนเนาะไล่ไปไล่เบิงแต่ละจุดแต่ละโค้งกาศที่มีอยู่ในจุดนี้นี่เนาะอ่านี่ก็คือจะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะนี่เนี่ยเพื่อนกาำลังกามีกานก่อสร้างอยู่เนาะนี่ เพิ่นฮ็ดเวียกแมนเซาซีโซโงเลยได้เวียงจันไรเซนเตอร์นี่เนาะจะมีทางเป็นศูนย์การค้าอ่ามีทางอาคอนโดมิเนียมระดับ5าดาวเนาะศูนย์การค้านี่นะจะเป็นรวมทางสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนาะสินค้าระดับให้อ็นของทั่วโลกเลยเนาะจะมารวมไว้อยู่ในจุดนี้เนาะอันนี้เป็นตามแผนของเพื่นอนนะทีคอยได้อ่านนะเพิ่นจะวางโครงมาแบบนี้เนาะว่าจะมี ทั้งสูนออกกําลังกายอย่างสิคืออบอลลีนจิตกรรมโฮงหนังทุกอยา่าแมนจะเอามารวมไว้ในจุดนี้คือกันเนาะเพิ่ว่าอย่างสิฮะอันนี้ก็จะเป็นบ้านของปราชาชนเนาะติดกับเขตนี้เลยเนาะถือว่าเป็นยุจุดใจกลางของนครหลวงวิจารณ์เลยเ,ลยเนาะถือว่าเป็นยุดศูนย์รวมเลยเนาะและกับริเวณของโครงการนางกาวนี่เนาะจะมี มีอยู่บ้านอ้อมหอบไปด้วยบ้าน่าบ้านหนองจันเนาะ,ะบึงขยองกับยุแถวนี้เนาะด่งปัะลลานเพียววัดองนกัจะอยู่แถวนี้เนาะจะหลายๆคนก็หลายๆคนกจะหู้กันดีเนาะเขตนี้มันเป็นเขตที่มีอ่ารารค้าขายเขตแห่งการค้าขายเลยอ่าทึก ที่เป็นตึกสูงๆหลายๆสั้นถนนะจุดนั่นก็นจะเป็นคอนโดมิเนียมเนาะคอนโดมิเนียมระดับ5ดาวเนาะ,ะทางส่วนที่เพิ่นกำลังอันก็ทรางเนาะที่เป็นที่เขาเห็นเป็นปูนถนนนั้นะคิดว่าน่าจะเป็นส่วนของศูนย์การค้าเนะาะถนนเส้นนี้นะจะเป็นถนนครูยังเดอ้อ ทางกัมนี่ก็จะเป็นบ้านอ่าประชาสนเนาะทางฟากนี่ทางฟากนี่ก็จะเป็นเรื่องของศูนย์การค้าเแล้วอ็โดมิเนียมเนาะนี่เอาแหนมไปเนาะทัดจากอ่าเวียงจันทร์ไลเซ็นเตอร์ไปก็จะแมนเป็นเวียงจันทร์เซ็นเตอร์แล้วก็จะเป็นอ่าศูนย์การค้าภาคสั้นเนาะทางด้านนั้นเนาะเลี้ยงยาวไปเสลยอ,อ่าเดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนเนะาะยางไปเบิ้งเนาะแล้วก็ไปเบิ้งว่า เขตของเวียงจันไลเซนเตอร์นี่เนาะจะอ้อมห่อไปด้วยจุดใดเดเนาะแล้วก็ทางด้านหลังดิมีอันใดเดเนาะของของการดังกก่านี่อันนี้ภักส่วนนี่ก็จะเป็นทางด้านน้าเนาะนี่หูบหางตามลักษณะทีเพิินได้มีการออกแบบเอาไว้เนาะถือว่ามีหูบหางที่สวยงามได้ผสมประสานไปกันครับที่ให้มันมีออกเป็นลักษณะที่ว่าสีเขียวเนาะ แล้วก็โครงการดังกาวนี่แมนเ,เพิ่นได้เริ่มมาได้หลายปีแล้วนออนเวนาะการเปิดจองสาหรับคอนโดมิเนียมนเนาะ,ะีการเปิดจองให้ผู้คนนะที่มีความสนใจที่อยากจะได้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้าไปในทาง Facebook ของเพื่อนได้เนาะเขียนเข้าไปเลยว่าเวียงจนันทร์ไลฟ์เซ็นเตอร์เนาะจะมีข้อมูลรายละเอียดต่งตางๆให้เลยเนาะ ทางด้านนั้นก็จะเป็นเวียงจยันรเซ็นเตอร์เนาะทางด้านนั้นก็จะเป็นห้างภาคซันจังสีเดี๋ยวคอยจะพาทุกคนน้อยยางไปเบิ่งทางด้านข้างของโครงการนังกล่าวนี้เนาะ เพื่อเพื่อเป็นการห้องับสําหรับนักธุรกิจเดาะนักลงทุนต่างๆของชาวต่างประเทศนาะที่สามารถลงทุนอย่างสิ่เพื่อกาได้มีหลายๆโครงการอยู่ในนครหลวงไม่จดดั์เนาะโบโบดวยสาะเตแถวๆบริเวณน,นีเน้ะยังมีอีกหลายจุดเนาะที่มีอยู่ในนครหลวงไม่จั์เนาะที่คอยยังบริพาทุกคนไปเบิงบรินํำเสนอให้ทุกคนเห็นเนาะหากว่ามีโอกาสคอยกิจะพาทุกคนไปเบิงแต่ละโครงการเนาะแต่ละเขตเศรษฐกิจของอยู่าลาวอยู่ในนครหลวงไม่จั์เฮานี่เนาะ ถ้าว่าเขาเบิ่งอีกมุมนึงทางด้านนี่น้อฮู้ซึกว่าจะมีความยิ่งใหญ่ได้อ่ายิ่งใหญ่แล้วก็มีความหลูหลาเนาะสมซื่อของเพื่อนท่านและเนาะเขาโดมีเนียมเนาะระดับ5ดาวให้เอ็นเลยเนาะทีเพิ่นวางโคกขานเอาไว้เนาะอ่ะราระยะนี้เนาะถึงว่าจังไดเนาะ อยู่สปอปรลาวเฮาโดยเฉพาะนหลข่อลอาวมิสซันกับมีการระบาดของพยาธิโควิดในข้างใมเนาะแต่ว่าโครงการของเพิ่นกับยังสืบเนื่องในเรื่องของการก่อสร้างไปจังสีเนาะนี่ <S <S นาหากเขาผสนใจเนาะในเรื่องออเรื่องราคาเรื่องคอนโดของเพิ่นก็สอบถามเลยเนาะตามเบอร์ที่อยู่ในป้ายโฆษณาของเพิ่นนี่เนาะนี่จะมีป้ายแล้วก็ไปลมเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ่ากสามารถสอบถามเพิ่นได้เด้อ นี่กะโคษณาพึ่นได้ตั๋วเลยเนาะอ่ะนี่เนะาะระยะนี้พึ่นกะยังเป็นระยะทีมีการตบแต่งเนาะเรื่องการตบแต่งภายในภายนอกเนาะของโครงการของพื้นดังกล่าี่เป็นโครงการที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยเนะเาะบ๊ได้ไก่เลยเนาะหากว่าเฮาขึ้นไปอยู่ทีมุมสูงหากว่าเฮาแหนมไปอีกทางด้านแคมป์ของนะ่ะก็จะเห็นแคมป์ของได้ขึ้นกันเนาะ ฮาหโม่ขึ้นไปแล้วฮาก็จะเห็นมุมมองของอในนครหลวงไม่จานนี้ได้ดีเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นตึกที่ค่อนข้างที่จะสูงอันนี้ก็จะปิดหอมเนาะห้อมที่สามารถตัดออกไปใส่ดวงปรลานได้เนาะทางด้านหลังก็จะเป็นตลาดหนองจันรเนาะป็นตลาดนนขายผักในช่วงตอนเศร้านะนับตั้งแต่ช่วงประมาณตอนรอ,อบเดืกดเนาะ มหอดแปดวงเศร้าแมนเพิ่นจะปิดตลาดเนาะตลาดตัวนี้ไปเดี๋ยวเ้ายางไปเบิงทางด้านหลังน้ำกันเนาะมีเบิอ่าทางด้านข้างนี่ก็ยังรู้สึกว่ามีความยิ่งใหญ่อลีเนาะหากว่าโครงการนี้เพิ่นสร้างสำเร็จแล้วแล้วเปิดน้ำไส้นี่เนาะหากว่ามีการาม้าเข่ายูแล้วแล้วก็ห้าน่าห้างประทรัพย์ระสินค้าต่งตงตงางๆหันเพิ่น สร้างสาเร็จแล้ว,ลว,ลวเนาะกัรู้สึกว่าจะมีความยิ่งใหญ่ก็มีความสวยงามอีหลีเนาะตามรูปแบบของเพื่อนนั่นแหละเพิ่นจะให้มันมีรูปแบบที่ผสมผสานกันเนาะทั้งเป็นเรื่องของการก่อสร้างให้ออกมาในรูปแบบสีเขียววาสันเนาะถือว่ามีหลายๆโอกาสเนาะที่เกิดใหม่แล้วก็กำลังเกิดแล้วก็กำลังดำเนินการอยู่เนาะในนะักขาอหลอกมิจาสนสป๊ปปล้วเฮานี่ก็ถือว่า เปลี่ยนใบหน้าโฉบอันใหม่เนาะในคนครคลวงนี้จังองสิเพราะว่าหลายๆโครงการเนาะในปัจจุบันนี้แมนเพิ่นจะเล็งเนาะคิดว่าน่าจะเล็งให้ทันเกี่ยวกับการเปิดทางด่วนเอ,อ่อการเปิดทางรถไฟลาวจีนอย่างสิเนาะเพื่อเป็นการของฮบเอานักท่องเที่ยววอร์อย่างสิเนาะเพิ่นกับคาดคันนี้เอาไว้ว่าหากว่ามิโรคพยาธิของโควิดได้เซาระนาบแล้วเนาะคิดว่านักท่องเที่ยวนักลงทุนเนาะ จะลังไหลเข้ามาลงทุนอยู่ในสปปลาวเฮานี่คิดว่าน่าจะมีหลายๆจุดหลายๆโครงการเนาะอันนี้ก็เป็นค,ความคาดคะเนเนาะเอาไว้จะน่าจะเป็นสิ่งที่พิ่นคาดเอาไว้นั่นเนองเนาะแต่บุหูเนว่าในอนาคตเนาะมันจะเกิดขึ้นในแบบใดเ,เนาะเฮาต้องที่ตามเบิ่งน้ากันไปเด้อทุกคน,นถาาว่าเฮาเบิ่งอีกมุมมองทางด้านหลังแบบนี้เนาะเห็นบ่ มีความสวยงามเนาะเออทัดต่อมาก็จะเป็นศูนย์การค้าเวียงจยันทร์เซ็นเตอร์เนาะนี่แล้วทัดจากเวียงจันทร์เซ็นเตอร์ทางด้านหลังไปยังสีกาจะเป็นห้างภาคซันเนาะนี่กาจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะทางด้านหลังอันนี้จะเป็นทางด้านหลังของงานศูนย์นการค้าเวียงจันทร์เซ็นเตอร์เด้อทุกคนนี่จะเป็นอ่างน้ำเนาะ เท่ยงเนาะแถวๆนี้กัจากฮุซึกว่าจะเป็นหนองน้ำบวกนะบทถึงขั้นว่าเป็นหนองเนาะลักษณะคือว,ว่ามันเป็นหนองแล้วมีามี่ยหญ้าหญ้า,า,าปนตมนะแล้วมีขี้เหงือ่อไล่ๆนะและว้วมันนี้เพิ่นกะมาเปลี่ยนเนาะมาเปลี่ยน,มา,ยนมาเห็ดอ่ามาเห็ดเป็นโครงการต่างๆให้เกิดขึ้นอย่างซีซ้าเนาะมาปรับใหม่ให้ไม่รวมทั้งอ่าห้างนี่แล้วเนาะห้างที่เกิดขึ้นนี่เนาะก,กจุดนี้แถวๆนี้แต่เกา่ามันก็จะเป็นหนองน้ำ เปลื้อนนะเนาะนี่เดี๋ยวจะเป็นภาพบรรยากาศในช่วงตอนเศร้านาะที่ข่อยมาถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าเปนอ่านข่อยออกมาเวียกเนาะแล้วก็มาถ่ายคลิปวิดีโอมาเก็บภาพจังซี่ว่าให้ทุกคนเนาะเพราะว่า ในระยะนี้เนาะกาจะเห็นว่าค่อยได้ลงคลิปแบบห่างๆกับห่างๆแนน้อยๆหนึ่งเนาะเพราะว่าติดภารกิจมีเวียกประจําเดเย์เนาะกัหาอาศัยในช่วงทีา่าว่าช่วงตอนว่างเนาะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิงเนาะมาอัปเดตโครงการต่างๆอัปเดตสถานที่ต่างๆในนครหลวงแางจันให้ทุกคนเบิงเนาะแซี่ หลังจากที่ได้พาทุกคน่ะไปเบิงทางด้านหลังของโครรนังกาวแล้วเนาะในทางอ่า,าคส่สวนนั้นอันนี้จะพาทุกคนออกมาเบิง์นกับออกมาเนาะกับออกมาอยู่อ่าเส้นทางคูเวียงนี่มาเบิงภาพบรรยากาศในจุดนี้น้ำกัดในเวลานี้เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตล่าสุดเลยเนาะให้ทุกคนได้เบิงเนาะว่าจะมีภาพบรรยากาศแบบไดกันนั่นเนาะเดี๋ยวฮามาเบิงกันตติมในเขตนี้ ที่ทุกคนเห็นที่มีนคนไล่มา,าจุ่มกันอยู่ที่หน้าศูนย์การค้าเวิงจันทร์เซ็นเตอร์นี่เนาะแมนปัจจุบันนี่เนาะแมนเพิ่นได้มีการเปิดศูนย์เวิจันทร์เซ็นเตอร์หวมกับกระทรวงสาธารณสุขเน,นาะเฮดเป็นศูนย์สักวัคซีนป้องกันพยาธิโควิด -19 เนาะเพราะว่าระยะน,นี้ศูนย์การค้าและห้างห้าง,างต่างๆแมนเพิ่นปิดให้บริการเนาะเพิ่นกันเลยเอา,อาห้างเนาะเปิดห้างนี่ให้เป็นศูนย์สักวัคซีนสำหรับ พอแม่ภาษาชนเนาะที่สนใจที่จะมาสักวัคซีนก็สามารถเดินทางมาได้เนาะอยู่ที่ศูนย์การค้าเวียงจันทร์เซ็นเตอร์หรือว่าห้องหมออ่าห้องหมอศูนย์กลางห้องหมอเมืองอ่าห้องหมอแขวงของทานเนาะก็สามารถเดินทางไปสักได้เด้อเพราะว่าบบมีค่าใช้ใจ่ายอย่างทางนั้นเนาะหากาว่าเขามาสักวัคซีนเนะเพื่อนก็จะบริการดีเลยเนาะเพื่อนก็แนะนําต่างๆให้เฮาเลยเนาะอันนี้ก็เป็นอีกจุดนึงเนาะนี่ ทุกคนเนี่ยจะเดินทางมาเตร้าเนาะมาเอาแบบฟอร์มมาเข่าคิ้วจะเห็นว่ามาเตร้าเลยเนาะในในะยะนี้เนาะเพิ่นกัร,ระดมให้อให้พ่อแม่ประชาชนเนาะมาสักวัคซีนกันเนาะเพื่อเป็นการป้องกันพนยาธิโควิด -19 เนาะนีะ เดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนน้อยยางไปเบิงอีกจุดหนึ่งทางด้านพู้น้อไปเบิงภาพบรรยากาศแถวเส้นทางคูเวียงเออว่าปัจจุบันนี้เป็นเน่าใดเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิงน้ากันเพราะว่าในระยะนี้นาะอยู่ในสบปปลาวโดยเฉพาะก้นครหลวงวิจารใ์ญ่าสีเป็่นฝนตกเนาะมีฝนตกบางมื้อกับฝนตกบางมื้อกระแดดออกอย่างสี่เฮ็ดให้ต้นไม้ใบหญ้าเนาะก็คือต้นไม้ที่เพิ่นปลูกเอาไว้เนาะแต่เก่าเนาะอยู่แถวบริเวณเส้นทางคูเวียงนี่นะจะมีความสวยงามเนาะ ต้นไม้หันเนาะ,ะบางเพิ่นเพิ่นบางคนเอื้นว่าต้นนั่นหัมง้วนเนาะเออต้อนมากามง้วนเนาะที่อ่านปลูกไว้อยู่ไหนอ่านแขมคู่อ่าเส้นทางคูเวียงนี่นะเป็นต้นไ,ตนไม้เก่าต้นไม้แก่เนาะแต่สมัยแต่เก่าพุ่นเนาะนีะ่ทัดเนาะทัดจาก ู่นการข้าเว่งจังเนเซนเตอร์ไปก็จะเป็นห้างพักสัรเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางห้อมเนาะที่ตัดออกไปใส่บ้านอ่าดงอ่าบ้านฝ่ายออกใส่ดวกะาลานเนาะนี่ถนนคูเวียงเสร็จนี้นะแมนมีจุดเด่นและก็มีจุดขายของอันตัวเองนะก็คือจะสังเกตเห็นเลยว่า ฝากทางกำมน่นนะเขาจะเห็นว่ามีเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะที่เป็นต้นไม้แต่เก่าแต่แกะนะ่เลยเนาะมีอายกุกันมีกันมั้ยหลายปีแล้วเนาะเวลาเขาขี่รถตอนเศร้าหรือว่าตอนแรงๆนี่เนี่ยนี่เนาะจะมันให้จะให้อากาศที่สดชื่นเนาะแล้วก็เย็นดีซะนะแล้วบวกกับว่ามีอันสีเขียวสวยงามอ่ถาถนนจุดนี้เนาะหากว่าเขาจะไป ขวามิถรภาพไทยล้าวหรือว่าจะออกไปอันเมืองอันหาสายฟองกับไปได้เนาะเอาเคีไปสุดถนนคูเรียงนี่ล้วก็จะไปต่ออีกเส้นทางหนึ่งก็คือเส้นทางแคมป์ของรัดออกหลัก8ก็ได้ขึ้นเด้อต้นไม้นี่ก็มีอายุหลายปีแล้วเนาะเพราะว่าตามที่ข่อยเบึงหูกเก่าเนาะก็แต่สมัยที่เส้นทางเส้นนี้ยังเป็นอ่าเป็นทางแดงอยู่เนาะเป็นทางอัน งัวควายเที่ยวเกี่ยนอ่าเกี่ยนเที่ยวแต่สมัยนะูุเนาะต้นไม้แถวนี้เนาะต้นไม้ต้นอ่าต้นต้นไม้นี่เนาะเพิ่นเอื้อนว่าต้นหำงัวเนาะหากว่าข่อยเว้าผิดเนาะก็ขอโทษเนาะเพราะว่าอ่าข่อยอันมีมีอันมีหลายๆคนเนาะคอมเมนต์เอาไว้ในคลิปวิดีโอของข่อยก่อนๆนะเพิ่นว่าต้นไม้แถวนี้เห็นเพิ่นเอื้อนว่าต้นหำงัวเด้อนันสนะข่อยก็เลยขอเอื้อนตามเพิ่นเนาะ หากว่าเขาเบิงมุมทางด้านนี้ไปเนาะจะมีความสวยงามอีแบบหนึ่งได้ทุกคนนี่เห็นบ่เนาะมีต้นไม้ที่สวยงามแ้วก็มีศูนย์กันค่ามีตึกอาคารจึงสีเนาะมากับผสมผสานกันไปใน,ในเรื่องความอาเขาต้องว่าเรื่องในความที่ยอมหับในในเรื่องของการพัฒนาและความเจริญใช่หะนะทุกอย่างเนาะมากัมีมทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะว่าเรื่องในการพัฒนาเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ขอบใจทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับสมหากว่ามีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดก็สามารถแนะนำและคอมเมนต์เข้ามาเติมเด้อติดตามอ่ะคอยเอาไว้เนาะว่าค่อยจะพาทุกคนเนาะไปเบิงในสถานที่ใดจุดใดในนครหลวไมิจันในคลิปวิดีโอหน้าเนาะฝากทุกคนเนาะ่วนเป็นกำลังใจให้ใเด้ออย่าลืมกดไลค์แลวก็กดติดตามของช่องคอยเอาไว้เด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจสบายดี